สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม วันนี้ไอตี้เจดกลับมาพร้อมกับแหวนหยกกรีนแอปเปิลสวยๆนะครับ เกรดนี้นี่แบบว่า อื้อหือ ดูสีนะครับ ดูสีนะ ดูเนื้อนะ นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใสจนเป็น แก้วนะครับ แต่สีเขาสุดสุดจริงๆนะครับ เขียวนะครับขนาดโดยประมาณนะครับ อันนี้ประมาณนะ เพราะว่าผมอะไม่ได้ไปวัดไว้ตั้งแต่ก่อนจะไปขึ้นตัวเรือนนะ ผมก็เลยวัดจากตัวเรือนตรงนี้นะครับ ด้านสูงนี้นะครับ สิบหก มิลนะ สิบหก มิลนะครับ ด้านกว้างตรงนี้นะครับ สิบสอง มิล แล้วก็หนาอยู่ประมาณ ห้า มิลนะครับ แล้วก็น้ำหนักเม็ดหยกเนี้ยอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด กะรัตนะครับผม แถวๆนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตัวแหวนเป็นเงินนะครับ ห้า เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามคอนเซปต์ของร้าน ไอ ตี้ เจ นะครับผม ใช้เงิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับพลอย สาม เม็ดนะครับ แหวนไซส์ ห้าสิบเจ็ด นะครับผม นี่นะครับ ถ้าใส่แล้วเนี่ย นี่ก็จะเต็มนิ้วแบบนี้นะครับผม อันนี้ใส่ขออนุญาตใส่ให้ดูนะครับ นี่ เต็มนิ้วเลยนะครับ นี่เม็ดใหญ่นะครับ สีเขียว นี่นะครับผม เม็ดนี้นี่แบบสุดยอดนะครับ สีสวย สีได้นะครับ ถึงแม้ว่าเนื้อเขาจะไม่ได้แบบใสมาก แต่แบบ พี่ๆเห็นเกล็ดหินในเนื้อเขาไหมครับ นี่ขนาดผมยังไม่ได้ส่องไฟแบบทะลุมาข้างหลังนะ แค่แบบ ส่องไฟธรรมดานะครับ เนี่ยพี่เห็นเกล็ดหินไหมครับ เห็นสีเขียวไหม นะครับ นี่สุดยอดนะ เม็ดนี้ นะครับ แล้วก็มาถึงเวลาส่องไฟกันครับผม นี่ ส่องปุ๊บกล้องลายปั๊บเลยครับผม <laughs> กล้องผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เวลาเจอไฟทีไรกล้องลายตลอดเลย นะครับ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับผม นี่ นะครับ มันต้องหลบยังไงไม่ให้กล้องมันลายนะครับ นี่พี่ๆเห็นเกล็ดหินไหมครับ อาจจะเห็นความลายของกล้องมากกว่าเกล็ดหินในหยกนะ นี่นะครับ นี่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 เห็นไหม เห็นเกล็ดหินข้างในเขาไหมครับ สีเขียวสวยเลยนะ เป็นลวดลายของหินนะครับ แล้วก็เป็นเกล็ด นะครับผม นี่ไม่มีตำหนิรอยร้าวรอยแตกในเนื้อนะครับ นี่สวยมากชิ้นนี้วงนี้นะครับ นี่ ถ้าใครชอบนะครับ สีพาสเทลมันจะออกแบบหวานหวานหน่อยนะครับ มันจะออกสีหวานหวานนะ มันจะไม่ได้แบบเป็นโทนที่เอ่อเข้มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะออกเป็นสีแบบกรีนแอปเปิลหวานหวานนะครับผม นี่เม็ดนี้สวยนะครับ แต่ว่า อืมตรงหน้าเขาเนี่ยครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นขาวนะ เป็นเป็นแบบแทรกขาวนะครับ แต่เป็นขาวแบบเนื้อแก้วแทรกเข้ามา แล้วก็จะมีสีเขียวด้านบนนะครับ สีเขียวด้านล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยหน้าหยกเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ นี่หน้าหยกจะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นออกขาวเห็นไหมครับนี่ ตรงนี้จะเป็นขาวนะ แล้วก็ภาพรวมจะเป็นเขียว ตรงนี้จะเป็นแบบเขียวอ่อนๆแล้วกันครับ ไม่ไม่ถึงขาวหรอก มันเป็นเขียวอ่อนนะครับ แต่เม็ดนี้ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยนะ ก็นะครับไซส์ห้าสิบเจ็ด ตัวเรือน เก้าสิบห้า เงินแท้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม สี่พันเก้าร้อย บาทนะ นะครับ ปรับไซส์ฟรีไม่เกิน ห้า เบอร์นะครับผม นี่ นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อ ไอ ตี้ เจ ได้ทุกช่องทางเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับ รวมถึง เอ่อ ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรนะครับผม ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ยังไงถ้าใครชอบติดต่อมาได้เลยครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ